สวัสดีครับ PIK CHannel ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knights 2 ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะกลับมาสุ่มเกลือกันอีกครั้งกาชาเกลือนั่นเองในเมื่อมีตัวใหม่เข้ามานะครับเราจะพลาดการสุ่มกันไปได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้หรือเราจะเกลือกันครับเราไปดูกันเลยสำหรับตอนนี้นะครับภายในตัวเกมก็มีกิจกรรมเพิ่ม
Okay.
rate up ของตัวละครตัวใหม่อยู่นะครับมิสเวลเวสนะครับแล้วก็มีของ ตัวลูดี้ด้วยใครที่ยังไม่มีลูดี้แล้วอยากได้สามารถมาสุ่มหาช่วงนี้ได้นะครับ rate จะมากกว่าตัวอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มหามิสเวลเวสกันดีกว่า
당신의 운명이
ก็วันนี้ไม่มีใบฟรีนะครับเราจะเกลือด้วยบี้ล้วนๆมาเรามาเริ่มรอบแรกกันเลยไปโย่
궁 금하신가 요?
โอ้ค้างไว้นิดนึงใจคอไม่ดีเลย ปึ๊บ เหลืองมาเลย แตกแดงไหมไม่มีเหลืองล้วน <laughs> skip ไปเลย โอ้มีตัวแทงระดับ A+ นะครับ ปะรอบที่สอง มาหน่อยนะเหลือเพชรไว้ให้หน่อยก็ดีคุณเอ้ยโอ้ เหลืองอีกแล้วไป ไม่มีประกายแดงๆส้มๆเลยนะ ก็น่าจะเกลือ นั่นไง เซอินกับโคเจต เป็นโคเจตแดงจะแจ่มมากเลยไป เหลืองอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ไม่มีประกายอะไรใดๆทั้งสิ้นเกลือไป โอ้โหเกลือจัดเลยดิไป แดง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 หน่อยฟ้าเลยทีนี้โอ้เกลือจัดๆเลยเนี่ย อุ้ยสงสัยจะไม่มีหวัง <laughs> เฮ้ยแดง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 เว้ยแดงเว้ยแดงเว้ยเอ้ยเรามาลุ้นไปพร้อมกันครับผม อ่ะฟ้าก่อน <laughs> ข้ามไป ฟ้าอีกแล้ว นี่ลุ้นสุดใจขาดดิ้นเลยนะมาแบบเอ้ยเหลืองมีเหลืองมาด้วย ตัวอะไรอ๋อพี่ไพ่แจมแจม ไป สีเหลืองอีกตัวอุ้ย ตัวนี้อีกแล้วเมื่อกี้ที่เราได้นะครับ มายังไง มายังนี่ ตัวสุดท้ายเลยเลย
기도합니다. 어린 양에게
คาริน
평온을 내려주소서.
คาริน
반 드 시 지켜드리겠 어요.
คาริน มาเฉย ผิด rate ปะเนี่ยนี่มัน rate ของคราวที่แล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะต่อครับผม แดง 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 แดงดิ แดงดิ แดงโอ้เหลือง ไม่มีประกายใดๆทั้งสิ้น ข้ามไปเลย ต่อไป แดง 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 โอ้ฟ้าเลยทีนี้หนักเลยข้ามไป ต่อไป ให้เหลือบี้ไว้บ้างก็ดีนะ ฟ้าอีกแล้วโอ้เกลือจัดจัดเค็มปี ต่อไปแดงหน่อยนะแดงขอแดงอีกสักหนึ่งก็ยังดีโอ้ฟ้าอีกแล้วเกลือจัดจัดอีกแล้วไป ไป จะหมดแล้วด่าได้อีกสองรอบเองนะ แดงหน่อยเฮ้อคุณเอ้ยโอ้โหเหลืองไม่ประกายด้วยไม่แตกแดงด้วย รอบสุดท้ายครับท่านผู้ชม ขอตัวไปรีวิวหน่อยนะจะเอาตัวไปรีวิวอ่ะนั่นแหละแดงมาแดงมาแดงมาไป ฟ้ามาก่อนเลย อ่ะ ขอตัวแล้วมารีวิวหน่อยนะ ไหนๆก็ตัวใหม่แล้วขอตัวไปรีวิวนิดนึง ไป ฟ้ารัวเลย
이제
โอ้โหเสียงผู้ชาย
나의 선택으로 이 세계를 구원하겠다.
ดูดิมันเลทคราวที่แล้วไม่ใช่เหรอสองตัว
빛 의 뜻을 섬기는 자여.
มันต้องอีกเลทหนึ่งไม่ใช่เหรอลูดี้อ่ะลูดี้มาโผล่เลท ตัวมิส ล็อตอะไรเวทเวททำไม ลูดี้มาผิดที่แล้วลูดี้เอ้ย สรุปคลิปนี้ ไม่เกลือนะครับได้สองแดงแต่ก็ไม่ได้ดาบตามที่เราต้องการนะครับไม่ตรงจุดประสงค์นะครับโอ้ได้อะไรมาฟรีเนี่ยดูสิ ได้ใบ ที่บอกกับต้นคลิปว่าเราไม่มีใบฟรีตอนนี้เรามีแล้วครับมา เรามากดใบฟรีกันดีกว่า มิสเวเวสโอ้ยได้10 ครั้งด้วย1 ครั้งนะเดี๋ยวเราจะเซิร์ฟไปก่อน เพื่อแบบมันจะออกที่ตัวเดียวอะไรอย่างงี้ ซึ่งแม่งเป็นไปได้ยากมากเลยนี่แหละ แดง โอ้ฝ่า <laughs> ไป ฟ้า <laughs> มาความหวังสุดท้ายของเรานะครับ ไป10 ครั้ง ปั๊บ แดงหน่อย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 แดงโอ้ฟ้าเลย ของฟรีไปหวังอะไรกับมันเนาะ ไป เรียบร้อยครับ ขอเศร้าเศร้า กับความเกลือของเรา 12,000 รูบี้ ถามว่าเกลือไหมก็ไม่ถึงกับเกลือนะครับได้ตัวที่เราใช้งานมา2ตัวนะครับแต่แค่เราไม่ได้ตัวใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับการสุ่มเกลือรอบนี้นะครับก็ได้ตัวสีแดง2ตัวครับแต่เราไม่ได้ตามจุดประสงค์เราก็นั่นก็คือตัวใหม่นะครับเราก็คงยังไม่ได้รีวิวตัวละครเหมือนเดิม เพราะเรายังไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวถ้าผมสะสมบี้ขึ้นมาได้อีกสักนิดหนึ่งผมก็จะมาเปิดหาอีกรอบนึงนะครับและถ้าผมได้ตัวละครมาผมก็จะมาทำรีวิวให้ทุกคนดูอีกทีนะครับว่าตัว skill Linker อะไรเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเนื้อหาของเกม Seven Knights 2 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย